สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้ เราจะนำเอาการฝึกสติ ในแบบของอานาปานสติภาวนา ขั้นตอนที่ สาม คือการบำเพ็ญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน มาคุยกันนะคะ สาม วิธีฝึกเจริญสติที่ฐานจิต บำเพ็ญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานในชีวิตประจำวัน ก่อนศึกษาเรื่องนี้ก็ให้ท่านทบทวนเรื่องการพิจารณาจิตในขั้นตอนที่หนึ่งสักก่อน ที่ขั้นตอนที่หนึ่งที่เรียกว่ากายเวทนาจิตธรรม ที่เป็นการพิจารณาในเรื่องที่เราที่เราคุยกันไปคราวที่แล้ว ว่า กายฝึกยังไงเวทนาฝึกยังไง ใจฝึกยังไงอะไรต่ออะไรเงี้ย ตามลักษณะต่างๆ ของขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่ขณะนี้เรากำลังศึกษาอยู่ในเรื่องของอานาปานสติ กายเวทนาจิตธรรมตามอานาปานสติ การเจริญสติที่ฐานจิตก็เพื่อการมีสติคอยรู้เห็นเฝ้าระวังว่าในปัจจุบันขณะจิตเป็นอกุศลหรือไม่ ถ้าเป็นอกุศลก็ให้ระงับซะ ถ้าเป็นกุศลก็ทำต่อไปตามความเหมาะสม และคอยตักเตือนตนเองอยู่เสมอว่า จิตนี้เป็นไตรลักษณ์ไม่สมควรเลยที่จะยึดมั่นถือมั่นในจิตใจด้วยความคิดที่เป็นกิเลสอีกต่อไป ท่านควรเริ่มต้นการฝึกมีสติอยู่ที่ฐานหลักของสติพร้อมกับแบ่งสติไปใช้ในสติรู้เห็นจิตใจในปัจจุบันขณะว่ากำลังเป็นอกุศลจิตหรือไม่ ทันทีที่รู้เห็นว่าจิตเป็นอกุศลก็ให้มีสติระงับอกุศลจิตนั้นๆทันที ขั้นตอนในการฝึกก็จะมีสี่ข้อย่อย ดังต่อไปนี้ สามจุดหนึ่ง ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าจักเป็นผู้รู้ชัดซึ่งจิตหายใจออก ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าจักเป็นผู้รู้ชัดซึ่งจิตหายใจเข้า การรู้ชัดซึ่งจิตในที่นี้หมายความถึงการรู้แจ้งชัดตามความเป็นจริงว่าจิตเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ให้ฝึกมีสติอยู่ที่ฐานหลัก และฝึกแบ่งสติจากฐานหลักไปใช้ในการรู้เห็นอย่างแจ้งชัดตามความเป็นจริงว่า จิตในขณะปัจจุบันหรือในปัจจุบันขณะนี้ตั้งอยู่ในภาวะกุศลหรืออกุศล โดยใช้ความรู้จากการพิจารณาจิตในขั้นตอนที่หนึ่งมาประกอบการพิจารณาก็คือตอนแรกเราพิจารณาด้วยขันธ์ห้า ตอนนี้เรากำลังพิจารณาโดยใช้อานาปานสติ ณ ขณะใดจิตเป็นอกุศลก็แสดงว่าขณะนั้นกำลังมีอวิชชาครอบงำจึงเกิดการเผลอสติ ทำให้คิดฟุ้งซ่านซึมเศร้าหรือคิดด้วยกิเลส สามจุดสอง ศึกษาสำเนียกกำหนดว่า เราจักยังจิตให้บันเทิงหรือประโมทหายใจเข้า ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าเราอยากยังจิตให้ ประโมทหายใจ ออก บันเทิงเป็นภาษาบาลี เอ่อ เป็นภาษาไทย ความจริงนำมาจากเขมรนะคะ ภาษาบาลีใช้คำว่าประโมท คำว่าบันเทิงไม่ค่อยเหมาะกับความหมายในทางธรรมในยุคปัจจุบัน ผู้เขียนในที่นี้หมายถึงอาจารย์หมอเอกชัยจึงใช้คำว่าผ่องใส เพราะจะสื่อความหมายให้ได้ใกล้เคียง หรือใช้ภาษาบาลีอย่างเดิมว่าประโมทก็ได้ ปีติเป็นภาวะของจิตใจที่บริสุทธิ์เพราะไม่คิดและไม่ทำด้วยกิเลส ประโมทเป็นภาวะของจิตใจที่ผ่องใส เพราะคิดและทำด้วยกุศล ปิติปราโมทย์เป็นภาวะของจิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใสซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่มีสติ ควบคุมความคิดและการกระทำต่างๆให้เป็นไปตามโอวาทปาติโมกข์ได้ ซึ่งเป็นทางสายกลางของชีวิต หรือเป็นภาวะของจิตใจในขณะที่ไม่มีความทุกข์ จิตใจขณะใดที่ไม่มีความทุกข์จิตใจนั้นก็เป็นนิพพาน แล้วถ้าเราเกิดความทุกข์ขึ้นมาใหม่ จิตใจที่ไม่ความทุกข์ตอนนั้นเราก็เรียกว่าตทังคนิพพาน คือนิพพานชั่วคราว ให้ฝึกมีสติอยู่ที่ฐานหลักของ สติและแบ่งสติจากฐานหลักของสติ ไปใช้ในการควบคุมจิตใจให้มีความผ่องใสอยู่เสมอ ขณะใดที่จิตใจไม่มีความผ่องใส ขณะนั้นก็อาจจะมีกิเลส ครอบงำจิตใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความโลภหรือความโกรธหรือความหลงก็ตาม เมื่อจิตใจของท่านมีความผ่องใสที่เกิดขึ้นจากการฝึกปฏิบัติธรรม ก็เป็นเครื่องชี้วัดหรือประเมินผลว่า ท่านกำลังฝึกเจริญสติได้ถูกทางแล้ว จึงควรมีความเพียรที่จะรักษาจิตใจให้มีความผ่องใสไว้เสมอ การควบคุมจิตใจให้มีความผ่องใสนั้น ต้องฝึกปฏิบัติธรรมในข้อต่อๆไป สามจุดสาม ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าจักเป็นจัก เป็นผู้ตั้งจิตมั่น หายใจออก จักเป็นผู้ตั้งจิตมั่น หายใจเข้า จิตตั้งมั่น เป็นคำที่นิยมใช้ในเรื่องของสมาธิ แต่เนื่องจากหัวข้อนี้เป็นการพิจารณาเรื่องของการเจริญสติ จึง ควรเป็นความหมายในเรื่องของการมีสติตั้งมั่นอยู่กับกิจที่ตั้งใจกระทำอยู่โดยไม่เผลอสติ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดด้วยกิเลส และไม่หลับในด้วย เพื่อป้องกันความผิดพลาดพลาด จึงควรอธิบายเรื่องความตั้งมั่นของจิตใจเป็นสองประเด็นคือหนึ่งสมาธิตั้งมั่น สองสติตั้งมั่น โดยหลักการแล้วท่านก็จะต้องฝึกเจริญสติและเจริญสมาธิสลับกันไปในชีวิตประจำวัน โดยพยายามไม่ให้เผลอสติไปคิดฟุ้งซ่าน ก็คือ ให้มีสติและสมาธิตั้งมั่นได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สามจุดสามจุดหนึ่ง ให้ฝึกเจริญสมาธิในชีวิตประจำวัน จนสมาธิมีความตั้งมั่นเพื่อพักผ่อนร่างกายและสมอง ทำให้ร่างกายและสมองไม่ล้า เพราะเมื่อสมองล้าก็จะทำให้สติอ่อนกำลังลง เป็นผลให้ความสามารถในการรู้เห็นและควบคุมความคิดลดลงไปด้วย จึงเกิดการเผลอสติไปคิดฟุ้งซ่านหรือหลับในได้โดยง่าย อีกทั้งยังทำให้การคิดและการพิจารณาเรื่องต่างๆ มีประสิทธิภาพ ลดลงด้วย ท่านที่ฝึกใหม่ ควรฝึกเจริญสมาธิระยะยาวครั้งละ สิบถึงสามสิบ นาทีวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ในสถานที่ที่เหมาะสมและฝึกเจริญสมาธิในช่วงสั้นๆ ครั้งละ สามสิบถึงหกสิบ วินาทีในทุกๆชั่วโมง ขณะที่ดำเนินชีวิตประจำวันจนกว่าสมองท่านจะมีความคุ้นเคยและมีความชำนาญในการเจริญสมาธิใน ชีวิตประจำวันได้ดีพอสมควร สัดส่วนของเวลาในการเจริญสมาธิและการเจริญสตินั้นขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละบุคคล เช่น ในขณะที่ทำงานที่ต้องใช้สมองมาก อาจจะต้องพักสมอง บ่อยกว่างานที่เบาสบาย เพื่อป้องกันการล้าของสมอง นั่นคือการเจริญสมาธิ ขณะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นให้เกิดการคิดด้วยกิเลสก็ควรจะเจริญสมาธิบ่อยครั้งเพื่อเรียกสติกลับคืนมาอย่างจริงจัง การตั้งจิตมั่นด้วยการเจริญสมาธิมีความสำคัญในการเตรียมสมองก่อนการพิจารณาธรรมและการปฏิบัติงาน เพราะขณะสมาธิตั้งมั่นอยู่นั้น ความคิดที่จะหยุด และสมองได้พักผ่อน ก็เกิดขึ้น ต่อจากนั้นจึงคลายออกจากสมาธิ เมื่อมีสติในการพิจารณาธรรม เราก็จะมาสามารถจะมาใช้ปฏิบัติงานได้ จึงจะทำให้สามารถพิจารณาธรรมหรือปฏิบัติงานได้อย่างละเอียดอ่อนลึกซึ้งมากขึ้น คือมีมุทุตาจิต มีความนุ่มนวล ตามสมควรแก่การงาน สามจุดสามจุดสอง ให้ฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวัน จนสติมีความตั้งมั่น ในการรับรู้ข้อมูลต่างๆ ทางตา และหูเป็นต้น ในสัดส่วนที่เหมาะสม เพื่อความสำรวมระวังอวัยวะอายตนะ พร้อมทั้งรู้เห็นและควบคุมความคิดรวมทั้งการกระทำต่างๆ ไม่ให้มีกิเลสเจือปนได้อย่างต่อเนื่องในชีวิตประจำวัน รวมทั้งลดความคิดฟุ้งซ่านลงให้น้อยลงมากที่สุดเพื่อที่จะสามารถดำเนินชีวิตอยู่โดย ไม่มีกิเลสเจือปน จิตใจมีความสุขสงบและบริสุทธิ์ผ่องใสตามโอวาทปาติโมกข์ สามจุดสี่ ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าเราจักเปลื้องจิตหายใจออก ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าเราจักเปลื้องจิตหายใจเข้า คำว่าจักเปลื้องจิตในที่นี้หมายถึงการมีสติเปลื้องจิตใจออกจากกิเลสนั่นคือ การเจริญสมาธิสลับกับการเจริญสติอย่างต่อเนื่องในชีวิตประจำวัน เพื่อไม่ให้มีการคิดด้วยกิเลส ซึ่งทุกข้อในขั้นตอนที่สองเนี่ย มีวัตถุประสงค์เดียวกันอยู่แล้ว อาจารย์หมอวิเคราะห์จากภาคปฏิบัติว่าคำว่าเปลื้องจิตนั้นควรจะมีความหมายเพิ่มขึ้นในอีกสามประเด็นคือ สามจุดสี่จุดหนึ่ง เมื่อมีสมาธิตั้งมั่น เมื่อเจริญสมาธิเนี่ยนะ ตามสมควรแก่เวลาที่ตั้งใจแล้ว ก็ให้ออกจากการเจริญสมาธิ คือเปลื้องจิต และกลับมาเจริญสติต่อใหม่ไป เพราะการเจริญสมาธิเป็นการหยุดความคิด ซึ่งเป็นการพักผ่อนร่างกายและสมองโดยวิธีการลดการทำงานของสมองให้เหลือน้อยที่สุด ในขณะที่ไม่ได้นอนหลับ และเป็นการฝึกให้มีสติต่อเนื่องไปด้วย สามจุดสี่จุดสอง เมื่อสติตั้งมั่นอยู่กับกิจที่เจตนากระทำ คือ มีการเจริญสติตามสมควรกับเวลาที่ตั้งใจแล้ว ก็ให้ออกจากการเจริญสติก็คือเปลื้องจิตอีกนั่นแหละ มาพักผ่อนร่างกายและสมองโดยวิธีเจริญสมาธิ สามจุดสี่จุดสาม เปลื้องจิตออกจากสมาธิและสติ เพื่อการพักผ่อนนอนหลับตามสมควรของแต่ละบุคคล ตัวอย่างของการละความยึดมั่นถือมั่นในจิตใจเช่น เมื่อสามารถในการควบคุมจิตใจในการละอกุศล เกิดการลดลงจะได้เหตุผลใดหรือไม่ก็ตาม ก็ควรมีสติยอมรับความเป็นไตรลักษณ์ของจิตใจ พร้อมทั้งใช้สติปัญญาทางโลกและสติปัญญาทางธรรมควบคู่กันไป ทำการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นตามความเหมาะสม โดยไม่มีความยึดมั่นถือมั่นด้วยความคิดที่เป็นกิเลส สรุป พยายามฝึกมีสติอยู่ที่ฐานหลักของสติไว้เสมอเพื่อไม่ให้มีความคิดฟุ้งซ่าน พร้อมกับแบ่งสติมาใช้ในการรู้เห็นจิตใจ ทันทีที่รู้เห็นว่าจิตใจเป็นอกุศล ตามที่ได้เคยพิจารณาไว้ในขั้นตอนที่หนึ่ง ก็ให้รีบระงับ และใช้เวลาเล็กน้อยในการตักเตือนตนเองว่าจิตใจเป็นไตรลักษณ์ไม่สมควรเลยที่จะยึดมั่นถือมั่นกับความคิดที่เป็นกิเลส ควรทำเช่นนี้จนกลายเป็นนิสัยก็คือเกิดสติเกิดสมาธิขึ้นโดยอัตโนมัติ เราจะไปกันวันละตอนวันละตอนก็คือตอนนี้เราไปถึงตอนฝึกเจริญสติที่ฐานจิต หรือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานในชีวิตประจำวัน ซึ่งเราจะนำเอาลมหายใจมาร่วมพิจารณาด้วยก็คืออานาปานสติ ตอนแรกเรานำเอาขันธ์ห้ามาร่วมพิจารณา แต่ตอนนี้เราเอาลมหายใจ ลมหายใจก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะ ถือเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เพราะว่าหายใจเข้าไม่ออก ร่างกายขาดออกซิเจนก็ตาย หายใจออกไม่เข้า ร่างกายขาดออกซิเจนก็ตาย ฉะนั้นแล้วในการที่เราจะฝึกสติ เราก็นำเอาส่วนหนึ่งของร่างกาย มันก็คล้ายๆกับกายในกาย มาร่วมพิจารณาด้วย แล้วเราก็แบ่งออกมาเป็นกายเวทนาจิตธรรมตามเดิม ก็คือพิจารณากายว่า อืม ลมหายใจเราเป็นยังไง พิจารณาเวทนาว่า เราเกิดเวทนาอะไรขึ้นมา คือทุกข์หรือสุข หรืออทุกขมสุข หรือแม้แต่เวทนาในทางกาย เจ็บปวด เจ็บปวดแล้วเป็นไง ก็ทุกข์กาย นั่งสบายๆไม่คิดอะไรเฉยๆ ก็ไม่ทุกข์ ครุ่นคิดวิตกกังวล ก็ทุกข์ ก็เป็นอกุศล มันก็โยงเข้ามาหาจิต ว่าเป็นกุศลหรืออกุศล ก็โยงไปหาธรรมว่ากุศลหรืออกุศลที่เกิดขึ้นนี้ควรจะใช้ธรรมข้อใดมาเป็นคู่ปรับ เช่นเกิดความโกรธ ใช้อะไร อ้าว ใช้ขันติสิ อย่าโต้ตอบเขา แล้วใช้อะไรอีก ใช้เมตตาสิ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อืม เมตตาเนี่ยทำให้จิตหลุดพ้นได้นะ ภิกษุทั้งหลาย นี่พระพุทธเจ้าท่านอบรมสั่งสอนลูกๆของท่านไว้ เอามาทำ ก็เป็นธรรมวิจยะ คือธรรมในธรรม ก็กลายเป็นว่ากายเวทนาจิตธรรมก็เกิดขึ้นพร้อมกันอีกนั่นแหละ ฉะนั้นแล้วไม่ว่าเราจะพิจารณา หรือสำเนียกกำหนดในขั้นตอนใด ไม่ว่าจะเป็นขั้นกาย ขั้นเวทนา หรือขั้นจิต หรือขั้นธรรม สุดท้ายก็เป็นสมังคีทั้งหมด คือ การปฏิบัติธรรมเหล่านี้ จะดึงเอามารวมกันเป็นพรวน มาตัวหนึ่งก็มาเป็นพรวน คือมาเป็น ทั้งกลม <laughs> มาทั้งกลม ทั้งกลมแปลว่าทั้งหมด ก็มีอะไรคุยๆกันหน่อย อย่างคำว่า ตายทั้งกลมเนี่ย คนก็ บอกโอ้ยพูดผิด พูดผิด มันต้องตายท้องกลมสิ คือลูกยังไม่คลอดก็ดันตายซะก่อน ลูกไม่หายใจในท้องแล้วแม่ก็ ขาดใจตายตามไปด้วยอะไรอย่างนี้ บางคนก็พูดให้เป็นเรื่องตลกขบขันเลย อ๋อ ตายทั้งกลมเหรอ ก็รอรอเรือ อ๋อ ก็แปลว่าตายตั้งแต่อธิบดีไล่ลงไปจนถึงภารโรงนักการภารโรง ตายหมดทั้งกลม ตายยกกลม แต่ความจริงคำว่ากลม กอไก่ลอลิงมอม้ากลม เป็นภาษาโบราณ แปลว่าทั้งหมด คำว่าตายทั้งกลมก็แปลว่าตายทั้งหมด หรือว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมในข้อใดข้อหนึ่ง มันก็ยกกันมาเป็นพรวนเลย คือทั้งหมดของธรรม เช่นเราปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดใน สมมติว่าข้อหนึ่งคือ สัมมาวาจาก็แล้วกัน เมื่อเรามีสัมมาวาจาเนี่ย เราก็จะเกิดความรู้สึกว่าเออ การกระทำครั้งนี้เราไม่ได้ไปเบียดเบียน คนทางด้านจิตใจเลยนะ เพราะวาจาเราไม่ได้กระทบกระเทือนเขา แล้วจะเราจะทำอะไรให้เป็นสิ่งที่ดีอีก อ้อ สัมมากัมมันโต คือไม่เบียดเบียนเขาทางกายด้วย คือไม่ฆ่า ไม่ลัก และไม่ เบียดเบียนแย่งชิงเอาของที่เขารักมาเป็นของตัว แล้ว มันก็จะออกมาเป็นว่า เออ แล้วการดำรงชีพของเราล่ะ เราก็ต้องไม่เบียดเบียนเขาด้วย มันโยงไปถึง ในเรื่องของสัมมาอาชีโว แล้วก็ มันก็โยงไปถึง สัมมาสังกัปโป คืออวิหิงสา คือ นั่นคือ เราเนี่ยเกิดความเห็นชัดว่า การไม่เบียดเบียนกันทำให้ไม่ก่อเวรทำให้สามารถละความทุกข์และตัดภพตัดชาติได้ในที่สุด เราก็จะยิ่งพยายามยิ่งยิ่งขึ้นไปคือ ละชั่วแล้วก็ทำดีนั่นคือสัมมาวายาโมแล้ว เมื่อเกิดละชั่วทำดีศีลบริสุทธิ์สัมมาสมาธิก็เกิด ก็เกิดปัญญายิ่งเห็นแจ้งขึ้นไปอีก ไม่โต้ตอบใครไม่เบียดเบียนใครสัมมาสติจะเกิดขึ้นมาตักเตือนตัวเองเรื่อยๆๆเกิดมรรคข้อใดข้อหนึ่งมรรคมีองค์แปดจะเกิดขึ้นพร้อมบริบูรณ์ เช่นเดียวกันการปฏิบัติธรรมข้อใดข้อหนึ่งเช่นการเจริญจิตตภาวนา จิตในจิต เมื่อเราเกิดจิตตภาวนาจิตในจิตเราก็รู้แจ้งเห็นแจ้งว่าจิตนั้นเป็นกุศลหรืออกุศลใช้ธรรมข้อใดธรรมวิจยะมา ปรับ จิตที่เป็นกุศลหรืออกุศลนั้น แล้วเราก็จะเจริญไตรลักษณ์อยู่เรื่อยๆว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะ มัน มันไม่ควรยึดมาเป็นของเราคือมันเป็นอนัตตา มันทนอยู่ที่เดิมไม่ได้คือมันเป็นทุกข์มันจึงต้องเปลี่ยนไปก็คือเป็นอนิจจัง กฎพระไตรลักษณ์ก็บริบูรณ์นั่นแหละคือการเห็นโลกตามความเป็นจริง มันไม่เห็นแล้วค่ะเพราะมันเป็น เรื่องของจิต แต่เราทำให้เป็นกายภาพ ด้วยการเราคิดบ่อยๆคิดซ้ำๆทำซ้ำๆ จนในที่สุดมโนภาพมันออกมา มันเห็นแจ้งชัดแม้แต่เห็นกายความเกิดดับในกายลมหายใจเข้า ชีวิตเกิดลมหายใจออกชีวิตดับเกิดดับเกิดดับเกิดดับเช่นนี้เรื่อยไปเรื่อยไป จนเป็นความคุ้นชินและเป็นอัตโนมัติ สำหรับวันนี้เราคุยกันเรื่องของ การฝึกบำเพ็ญจิตภาวนาณฐานจิตหรือจิตในจิตด้วยอานาปานสติสี่ขั้นตอนเล็กๆคือศึกษาจิตให้รู้ แล้วก็ ทำจิตให้บันเทิง แล้วก็เปลื้องจิต คือศึกษาจิตเสร็จตอนแรก ทำจิตให้ตั้งมั่นก่อน ทำจิตให้บันเทิงทำจิตให้ตั้งมั่นคือตอนแรก ที่ที่เรื่องของจิตเนี่ยนะตอนแรกเราก็จะศึกษาว่าจิตเนี่ย อืม มัน เป็นเป็นเป็นอะไรก็แล้วกันนะจิตเนี่ยเป็นอะไร คือ ขณะนี้จิตเราเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลอะไรเนี้ยก็ศึกษาดู ให้ไวต่อการรับรู้ หรือจิตเฉยๆคืออทุกขมสุข แล้วจากนั้นเราก็มาศึกษาต่อว่าเออ เรา จะทำจิตให้ประโมท เพราะว่าการประโมทเนี่ยมันเป็นความสุขนะ เป็นความสุข คนเนี่ยถ้าไม่มี จิตที่มีความสุขเนี่ย คนก็จะไม่เกิดสมาธินะ ตอนแรกแม่ชีไม่รู้หรอก คือมันมีปีติจนกระทั่งเบื่อ มันไม่ทำไมไม่ก้าวหน้าขึ้นไปสักที แต่ว่าพระอาจารย์วิปัสสนาจารย์หลายๆท่านท่านตักเตือนว่า ถ้าเราไม่มีปีติมันก็จะไม่สุข ถ้าเราไม่สุขสมาธิก็จะไม่เกิด ไม่มีคนใดหรอกที่มีความทุกข์และเกิดสมาธิ ถ้ามีความทุกข์และเกิดสมาธิ มันก็จิตก็จะตั้งมั่นอยู่การเครียดแค้นพยาบาท กูจะต้องเอาคืน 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 ตั้งจิตอยู่เช่นนี้ก็เป็นมิจฉาสมาธิ แต่เมื่อใดจิตที่มีความสุขเอิบอาบซาบซ่าน จิตก็จะปล่อยวาง แล้วก็เกิดความเมตตา เกิดความกรุณา เกิดมุทิตาจิต หรือยินดีที่คนอื่นเขามีความสุข เกิดมุทุตาจิต คือจิตที่นุ่มนวลอ่อนโยนควรแก่การงาน อันนี้ก็คือการทำจิตให้บันเทิง แล้ว เราก็จะ สงบลงเป็นสมาธิ คือจิตตั้งมั่น แล้วเมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว เราจะทำจิตให้เป็นสมาธิ เมื่อเป็นสมาธิตั้งมั่นแล้ว พอไหม ไม่หรอก เราต้องเปลื้องจิตออก ก็คือเหมือนกับเราลองเสื้อนั่นแหละ การทำสมาธิตั้งมั่นก็ลองเสื้อในห้องลองเสื้อ พอใจไหมอ่ะพอใจ ก็เปลื้องออก แล้วก็เอาเสื้อตัวเดิมมาใส่ แล้วก็เอาเสื้อที่เราลองไปให้ คนขายเขาใส่ถุงไปคิดราคา เช่นเดียวกันเมื่อเราทำจิตให้เป็นสมาธิ หรือเราทำจิตให้เป็น มีตั้งมั่นเป็นสติ สตินี้ตั้งมั่นนานๆ รับรู้ตลอด ว่าขณะนี้เกิดอะไร เกิดกิเลสอะไร แล้วเราก็ เปลื้องจิตออกจากกิเลสนั้นซะ ไม่ว่าจิตจะเกิดสมาธิ สัมมาสมาธิ หรือมิจฉาสมาธิ สัมมาสติ หรือมิจฉาสติ ก็ เป็นเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา จะคงอยู่นานตลอดไปไม่ได้ ก็เปลื้องออก เป็นสี่ขั้นตอนนะคะ ของการฝึกจิต นั่นก็คือการที่เรารู้ทันจิต แล้วเราก็ กล่อมเกลาจิต ให้มาในทางที่ จะนำไปสู่จิตที่บริสุทธิ์ผ่องใส แต่ในที่สุดด้วยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ว่าจะเป็นจิตอกุศลหรือจิตกุศล เราก็ต้องเปลื้องออกอยู่ดี เปรียบเหมือนการใส่เสื้อผ้า เสื้อผ้าไม่ว่าจะสวยหรือเสื้อผ้าที่ไม่สวย แต่พอใส่แล้วสัมผัสกับร่างกาย เราก็ ร่างกายของเรานี้เน่าเปื่อยผุพังอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นเหม็นเน่าตลอดเวลา เมื่อเราใส่เสื้อผ้าใดๆที่แม้จะสวยหรือแม้จะไม่สวย แม้จะสะอาด แค่ไหนก็ตาม เมื่อสัมผัสกับร่างกายที่เน่าเปื่อยผุพังของเราเสมอ มันก็ย่อมเหม็นเน่าตามไปอยู่ดี เราเจริญจิตภาวนาเช่นนี้เรื่อยๆๆไป มันเป็นการเจริญอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าเป็นสุภะอสุภะ ไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศล ในที่สุดแล้ว จิตเราก็น้อมลงน้อมลงในทางที่ สงบ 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 สว่าง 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 สะอาด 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 ก็ไม่ผูกพัน ไม่ยึดติด ไม่เบียดเบียน มีความคิดที่จะสลัดสลัดจากกาม ก็คือ เราได้เห็นโทษของกาม เราจึงเกิดเนกขัมมะวิตก คือการคิดที่จะสลัดออกจากกาม หรือเนกขัมมะสังกัปโป ความคิดที่จะสลัดจากกาม อพยาปาทะสังกัปโป หรืออพยาปาทะวิตก คือความคิดที่จะสลัดความผูกโกรธออก สองอันนี้ก็นำเราไปสู่ขั้นตอนของอนาคามี โดยขั้นตอนของการอวิหิงสาวิตก หรืออวิหิงสาสังกัปโป ไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียน ไม่ปองร้ายใคร ไม่ทำร้ายใครด้วยกาย ด้วยวาจา และจิต ก็ไม่ผูกปองร้ายเขา นี่ เจริญมาแค่ขั้นสัมมาสังกัปโปเนี่ย ถ้าสำเร็จก็ไปถึงพระอนาคาแล้วนะคะ วันนี้คุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ วันต่อไปเราก็จะ เจริญธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานด้วยอานาปานสติกัน เป็นขั้นตอนที่สี่ของอานาปานสติ มหาสติปัฏฐาน กายเวทนาจิตธรรม สำหรับวันนี้คุยกันเรื่องธรรมะจบลงเพียงแค่นี้ขอได้รับความสุขสวัสดีจากชีอุ และความปรารถนาดีที่จะเดินกันไปเรื่อยๆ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 มันจะงงๆอยู่บ้างอะไรอะไรอยู่บ้างด้วยคำสอนของคนโน้นคนนี้คนนั้น แต่ช่างมันเถอะค่ะ เอาไปเจริญแล้วเราจะเป็นคำสอนของเราเองสู่จิตใจของเราเอง ก็คือเป็นการย่อยให้ละเอียด เหมือนกับการ เอาอาหารที่เขาปรุงสำเร็จมาใส่ปากแล้วก็เคี้ยวกลืน แล้วก็ปล่อยให้กระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกายย่อยสลายลงไป เพื่อบำรุงเลี้ยงร่างกาย ในที่สุดเราก็จะถึงที่สุดแห่งความต้องการ คือเราต้องการอะไร ต้องการพ้นจากความทุกข์ ก็จะไปพร้อมกันนะคะ ไปด้วยกัน แล้วขอเชิญล่วงหน้าไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ